สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ ดู ดูสภาพรถใสแม่ควานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นเหตุนะคะ ให้เดานะคะว่าเป็นฝีมือของใครนะคะอันนี้ช่วงเวลาตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงเลยค่ะอันนี้ควานไม้กำลังทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าตรงนี้เละมากเห็นควานไม้บอกนะคะ เพราะว่าแม่ควานเพิ่งมาเมื่อกี้มาไม่ทันนะคะ มาไม่ทันช็อตเด็ดค่ะ ให้เดานะคะว่าเป็นฝีมือใคร <laughs> เฉลยนะคะ เป็นฝีมือของเด็กชายบุญเหลือนะคะ เด็กชายบุญเหลือหลุดนะคะ หลุดจากตรงนี้ขาดไปเลยนะคะ โซ่ขาดเลย แล้วเต้าอ้วนเนี่ยก็ไปลากรถใสมานะคะ แล้วก็เอามาเล่นกับคุณแม่ค่ะ เห็นควานไม้บอกว่ารถใสอยู่ตรงคุณแม่วงเดือนนะคะ เมื่อกี้กำลังเหยียบกันมุนอุ้ยปุ้ยกันอยู่นะคะ สองเชือกแม่ลูกเลยนะคะ ตอนควานไม้มานะคะ แม่ควานมาไม่ทัน <laughs> ควานไม้ก็เลยเก็บรถใสออกไปก่อนนะคะ สภาพก็เหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะคะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ มันซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ มันมันบี้เลยอ่ะ มันแบนไปเลยนะคะ สภาพนี่แหละค่ะ ต้นเหตุนะคะ นี่ ยืนกินอ้อย เอ่อ ไม่รู้ว่าสำนึกผิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกค่ะ มันโซ่มันขาดไปเองนะคะ อาจจะเล่นแรงไป แต่ไม่ได้ลงโทษเขานะคะ ก็ ตอนนี้กำลังแก้ไขโซ่อยู่ค่ะ ควานไม้นะคะ มุนอุ้ยปุ้ยเลยนะคะ เล่นขี้เล่นอะไร โอ้โห สารพัดเลยเห็นควานบอก มาถึงตกใจเห็นรถใสอยู่ ตรงขาคุณแม่วงเดือนนะ
มื่นเลยหมอ
น้องอ้วนก็อยู่ใกล้ๆคุณแม่นะคะ โอ้โห สนุกสนานนะคะ ได้ยินเสียงอยู่นะคะ ตอนอยู่บ้าน ได้ยินเสียงแค่ครั้งเดียวค่ะ ได้ยินเสียงน้องอ้วน น่าจะหลุดนานแล้วนะคะ แต่น้องไม่ไปไหนไงคะ
ทายเราแบบแน่น้องหุดงิดเลยเนี่ย
เออ ไอพวกตะขออะไรนี่ก็เอามาเล่นนะคะ แต่ดีที่ที่ไม่หักค่ะ แล้วก็พวกที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่เราเอาไว้ขูดขี้ช้างอะไรเงี้ยค่ะ คลาดนะคะ เออ ก็เรียกว่าคลาดนะคะ ก็หักอันนึงค่ะ จอมทำลายล้าง <laughs> โอ้ยมาไม่ทันเสียดายมากเลยนะคะ ไม่งั้นเราจะได้ชมช็อตเด็ดเลยนะคะ นี่ก็ผูกน้องไว้ตรงนี้แหละค่ะ ตรงต้นไม้นี้นะคะ เวลาทำงานเสร็จก็จะเอาน้องมาผูกตรงนี้แหละค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ก็จะมีร่มร่มเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นมีลมลมตลอดค่ะ แล้วก็มีร่มอยู่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่ผูกน้องอ้วนค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ต้นเป็นต้นมะม่วงนะคะ ให้เขาได้อยู่ตรงนี้บ้าง เวลาเขาคันเขาจะได้ถูค่ะ ยังแก้ไขโซ่อยู่นะคะ เพราะว่ามันขาดแล้วมันก็เลยทำให้สั้นนะคะ เดี๋ยวต้องต้องทำให้ยาว ให้ยาวกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะพันกันกับต้นไม้นะคะ อ่ะ ได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ กับคุณแม่วงเดือนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ติดกันงอมเลยนะคะ ช่วงนี้ แม่ลูกสายธรรมชาติ ติดกันมากเลยนะคะ ตอนกลางคืนเราก็จะมาไว้ตรงนี้แหละค่ะนี่ กกหลักนี้นะคะ นี่ค่ะ สภาพสภาพ <laughs> รถใส ดูนะคะ มันซ่อมได้ไหมเนี่ย มันซ่อมไม่ได้แล้วนะคะ ดูสภาพมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมันยังไงอะเหมือนพับไว้เลยนะคะ พับไว้เลยอะเหมือนผ้าพับไว้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ สภาพที่น้องมากิน ควานไม้บอกว่ามากินอ้อยตรงนี้นะคะ มีรอยกินค่ะ แล้วก็เอามีดมาเล่นด้วย โอ้ ตายแล้วกินอ้อยจนอิ่มนะคะ เนี่ยรถใสก็คันนี้ดีนะคะ ที่ไม่เอาคันใหญ่ไปค่ะ รถใสคันเล็กก็จอดเรียงกันอยู่นี่แหละค่ะอ่ารถใสที่พับพับไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จอดอยู่ด้วยกันค่ะ แต่น้องเลือกคันเล็ก โอ้โห ดีนะไม่เลือกคันใหญ่นะคะ ไม่งั้นโอ้โหแย่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ กินอิ่มแล้วก็ไปหาแม่ลากรถใสไปให้แม่เหยียบเล่นด้วยนะคะ สุดยอดกลัวแม่ไม่ได้เล่นด้วยเนาะ นี่แหละค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ <laughs> ดู ดู วายร้ายนะคะ เออจอมทำลายล้างของเรานะคะ ชิวๆนะคะ อยู่แบบชิวๆเลยนะคะ สภาพ นี่แหละค่ะ คุณแม่วงเดือนก็จะผูกตรงนี้ อ้วนจะผูกตรงนู้นนะคะ ตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวพี่ควานก็จะมาย้ายกกหลักนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปวันนี้ พี่ควานเอาหญ้าให้กินนะคะ มื้อเที่ยงค่ะ <laughs> กินให้อิ่มจะได้มีแรง